นัดกับพี่นัดเหมือนกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พี่นัดจะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฮึ พี่นัดจะส่งสติกเกอร์ห้องให้ทำไมเนี่ย จะเรียกนัดไหนไม่รู้สองนัด ไม่พูดเลขห้องแต่กดไปแล้ว
สิบสอง
อุ้ย อุ้ยเสียงหัวคือเป็นตาหยาน
Double สอง
อยากเล่นด้วยเอาคุณคุณบังเบล
เจ็ด
ไม่พูดเลขห้องแต่กดไปแล้วเราจน จะอยู่เฉยๆอีกแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฉยๆนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เปิด เปิดลำโพงเหรอ เปิดลำโพงเหรอ
เราไม่ขึ้นเลยเหรอ
อ๋อ หูดับไปแล้ว
เราไม่ขึ้นเลย ก็ไม่ขึ้นเหรอ
Double สิบสอง
นี่อะไรเองค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่หูฟังอ่ะ
เราก็คือว่าอ๋อต้องไปแกะดูว่าเหรอไม่ได้เจอกัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล ตาฉันแล้ว แปด สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ยังตอบได้อ่ะ ยังตอบได้อ่ะ อะไร อ๋อฮะแค่นี้บาย
เดี๋ยวเมื่อกี้มันไหลไปสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะเออ
Double สิบ
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
เมื่อกี้เทื่อแรกยังสี่ชั่วโมงกว่าพู้น
สามชั่วโมงสี่สิบนาที
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ทันน้องมี น้องมีก็กดให้มันเร็วๆเดี๋ยวมันก็ทันเองแล้วทำไมพี่นัดกดทันล่ะ ใช่ไหม
Double สิบ
ไม่พี่นัดมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปดูซีรีส์แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
โอ้ ว้าวไป พี่นัดอยู่ใสนี่
Double สิบสอง
จะมาใส่เน็ตวัดเด้อ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
เย่
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
หลังกุฏิวัดไหนก่อน รู้แล้ว อ่านถูกแล้วเมื่อกี้
Double สอง
วัดไหน
สร้างแลนด์มาร์ค
วัดใสเอา
ใช้การป้องกันไหม
สภาพผู้ใด
ใช้การป้องกัน
ผู้ใด
ไม่นะ
ตังเราจะไปอยู่กับใคร
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
อีกแหละ พี่ชี้มาไหมนี่ เราเห็นคนที่คุยคุยกับพี่ชี้แหละอ่ะ
สอง
พี่นัทถูกคู่มาก อุ้ยพี่มะพร้าวอย่ามาว่าวเด้อ
ห้า
เปลี่ยนจากมันเผาเป็นพระ
กรุณาเลือก
เป็นพระปลอมเด้อบัดนี้ สภาพ อันนี้พระปลอม อันนี้คือ เดี๋ยว อะไรนะ เงินเติมจากตู้บริจาคอีก อุ้ยแต่ละมือแต่ละเด
การเล่นมาสำเร็จ
แต่ละคนมึง
ความสังฆทานเมื่อคืนเนี่ยวันที่นะ
เอาสังฆทาน เอาสังฆทาน โอ้
นี่เกือบชนะแล้วเชียว
สภาพ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พระแท้บ่ พระปลอมพี่ชี้
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
นี่จะมาเย่เดี๋ยวเด่นเป็นคนแรกเด้อ ใครอยากเด่นคนแรกพูด เอาไปให้สีฟ้านู่น จักว่าจะเลือกตัวใดดอก พระแท้ต้องสุดสมว่าซ่าน พระจริงอยู่วัด มิก คุณมิก คุณมิก ทำไมคุณมิกแพงแท้ แพงเกิน
ตาฉันแล้ว
แพงมากจริงๆ หมดไป พี่ชี้ พี่ชี้ของเราหมดไป สามสามห้าร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เงินวะ นี่นี่พี่ชี้พี่ชี้พี่ชี้คุยกับคนนี้นี่ คนนี้นะ พี่นัทนะ รู้เรื่องแน่นอน
Double สิบสอง
คิดถึงมากคนนี้เนาะไม่มาเลยเพราะว่าไปไปแอบไปแอบเล่นคนเดียว เล่นโน้ตสองอ้าว เมื่อกี้เลือกโน้ตอะไรอะล็อก A บวกเหรอ มันไม่ให้ใช่ไหม
การได้มาสำเร็จ
เธออย่า เงินวัดเก๋ๆ
สิบเอ็ด
ผม พี่คุยกับใคร คุยรู้เรื่องไม่คุยนะ พี่คุยไม่รู้เรื่อง เอา
ใช้การป้องกันนะ
อ้าว นี่ก็เว่าไม่รู้เรื่องคือกัน
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
จำเราไม่ได้หรอ น้องมิเกลไง พระต้องเล่นโน้ตอะไรครับ
Double สิบ
แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะเจอใครคุณสปาย
Double สิบสอง
โน้ตไหลเขาก็ไม่รัก โน้ตไหนเขาก็ไม่รัก เอา
การได้มาสำเร็จมีวิธีป้อนรางวัลขโมยสำเร็จ
โน้ตแรกเดท โน้ตสองฟอง โน้ตสามสลาย ล้มละลาย อย่าบอกว่าสั่นบอกไปแล้ว อ่านเม้นยังไม่ถึงเลยบอกไปก่อนแหละ รีบเกิน
การได้มาสำเร็จ
มันแก้วลูกแม่ พี่ชี้พี่ชี้คุยกับพี่คนที่ชื่อว่า
Double สิบสอง
นพนัทอะพี่นัทนั่น
สี่
เร็วๆนั่นแท็กมาเลย โนสามกันโต้ไดหาแต่ หาแต่แนวให้เขาย่าน
ได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
ไม่ พี่นัทพี่นัทบอกว่าพี่นัทพี่นัทบอกว่าพี่นัทอยู่อยู่อยู่หลังหลังกุฏิน่าจะเว่ากันรู้เรื่อง
ไม่นะไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
แล้วก็คือคนที่เอาตังค์เราไปก็คือ
Double สิบสอง
ว่าแต่คนนี้ใคร
ขโมยสำเร็จ
น้องมิเกล น้องมิเกล พี่แมน
Double สองเสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
คือ คืออะไร คุณ คุณ คุณเอาตังค์เราไปหมดเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มั่นแก้วคือเปลี่ยนชื่อ
เงิน
น่าจะ ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะ เอ้ย มิเกล ก็อยู่บ้านเดิม
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอติ๊กเกอร์อีกแหละ คุณไปคุยกับร่างมะม่วง ขอสติ๊กเกอร์เมิดมือเลยอ่ะ คุณไปขอช่องคุณสี เอ้ย พี่สีมาแล้วไม่ใช่เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
หาย
ไม่ไม่ไม่ คุณไปคุยกับร่างมะม่วงนี่ไหม
สอง
ไปบอกกับหาบักม่วงไหม แม่นบ่
สิบสอง เสี่ยงดวง
อารัน อัสลันคือตัวไหน
แล้วก็ของฝรั่ง
อัสลัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เหรอ
อืม
บ่น่าจะมีนะ มันหายากใช่ไหม แปลว่าน่าจะไม่มี
มีย่างหนึ่งของฝรั่ง
สิบเอ็ด
ชั้นที่สองของมหาวิทยาลัยชั้นที่สอง
ขโมยสำเร็จ
ตั้งชื่อใหม่ได้ไหม เอา บ่ บ่ตั้งอีก เล่นนำมื้อหน้า แปลว่ามื้อนี้จะไปแล้วใช่ไหมพี่ชี เอา สรุปจะมื้อหน้าหรือมื้อนี้เนาะบัด
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อดู เอาสิเปลี่ยนชื่อแล้วเด้อบัดนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
จะเอาคอร์สพระ ไม่เอาจ้า เปลืองตังจ้า
ให้สร้างกลุ่มเนาะ
รอเซีย
ใช่
สวัสดีคุณเจ้าโต คุณเจ้าโตอยู่บ่นี่ อ๋อ ไม่อยู่แล้ว เบ้าซาไป มาเป็นทีมเดียวกันบ่
สอง
เก็บเงินไว้ทำตัวใหม่ เก็บเงินไว้ซื้อมาม่า ถ้าเข้าทัน อ้าว อุ๊ย พี่ซู พี่ชู สวัสดีพี่ชู เอาหาย ไปใส่ละบาทนี่
เก้า
พี่ชู พี่พาไปไหนนี่ <laughs>
โบยสำเร็จ
ไปซื้อมาม่าแม่นแล้ว ใครจะไปเหมือนคนรวยๆเหมือนอะไรนะ ใครจะไปเหมือนคนรวยๆเหมือนพี่แมนนะเนาะ ซื้อสองสามแอคคุณเนาะ เอ้ยซื้อสองสามไอดีคุณเนาะ คนรวยนะ
Double สิบสอง
เอาแอคซูมาเดี๋ยว เอานึกว่าพี่ชูจะมา เอาไปลักไปลักของเขามาอีกคนนี้ไปลักของเขามาอีกเด้อ
ห้า
ฉันจะนับถือใคร พระบิดามาไหมวันนี้
กรุณาเลือกจุดหมาย
วันนั้นพระบิดามา
Double สอง
อุ๊ยล่ะ
Double สอง
มันแค่ลูกแม่ อีกเครื่องไอดีมันอยู่เครื่องนี่แหมเอา
กรุณาเลือกจุดหมาย
อีกเครื่องไอดีมันอยู่เครื่องนี่แปลว่าคนเดียวกันใช่ไหม ตอนนั้นบอกว่าอยู่ด้วยกัน ตอนที่เปื่อยอันแหมใช่ไหม
เกือบชนะแล้วเชียว
คุณ เอ็น สาม
บอกให้มันเปิด บอก
บอกใคร
บอกให้มัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บอกให้บอก
บอกใคร
บอกให้มันบอก
บอกใครก่อน
บอกให้มันบอก
โบแมน
บอกบอกบอก
โบแมนหยังเนาะบัด
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
ไหนพระ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไม่ใช่ นี่นี่นี่น้อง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 ลูกเกลคนนี้คนนี้
Double สิบ
ป้านันว่า
สิบสอง
ป้านันบอกว่าอะไรนะ ตัวไม่สวยไม่เล่น วันนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเล่นพระ
สร้างแลนด์มาร์ค
วันนี้มาเล่นพระเด้อวันนี้
สิบเอ็ด
พระเจอพระ สวัสดีคุณดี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 ยูนิคอร์นยูนิเนี่ยอ่านถูกบ่เนาะบัดนี้อ๋อยูนิคอร์นถูกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double แปดสร้างแลนด์มาร์ค
ฮะ ออกแล้ว <laughs> พี่นัทจะมาทิ้งเราไปแล้ว พระต้องเจอเมียพระ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้
มันเป็นอะไรที่ตัวของมัน
เออฮะ ไปแล้ว
หลัดบ่ทันมาแต่ตัวละครเขาเดียว
กับโตเดียวกันเหมือนตัวละเนาะ มีจักโต
นั่งอยู่
นั่งเหงาบ่มี ไอดีเจ๊เหม่งมันบ่โหด โหดสิ แต่พี่ชี้เลือกที่จะไม่เล่นเอง มันแก้วคือบ่เข้ามา อยากมีแฟนเป็นนักบาสต้องทำไง อยู่ในนี้ อยู่ในนี้มีใครเป็นนักบาสหรือเปล่า เชียร์อัพ <laughs>
นักบาสบ่สูงแบบแต่สโกนะคนกลาง
บอ อ่านชื่อ อ่านชื่อเขาเมื่อกี้ มื้ออื่นเข้า
เขา
เขาเศร้าหยังใส่บ่บาด
มองมันเอียงเหี้ยอะไร ข่าวปิดไฟนอนอยู่
พู้นน่ะ บ่คิดตอนเจ้าของเฮ็ดเลยเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้มันบ่ทันดึก
นั่น นั่น
แต่ว่าเจ้าของสิไปอาบน้ำใส่น้ำ
อาบแล้ว
ไม่นะ ดับเบิลสิบสอง
ยาสระผมเก็บหมด ยาสระผมใคร
เออว่ะเล่นรอบนี้บ่เคยยาสระผมแพ้อะ
ยาสระผม
เป็นเป็นขาวไทยน้อย
ยังตื่นมาบอกอีก พรุ่งนี้ทำงานกี่โมง ทำงานแปดโมงเหมือนเดิม เลิก เลิกห้าโมง ไม่ ไม่ห้าโมงสิ ถ้าทำไม่เสร็จก็ ก็ไม่มีวันเสร็จหรอก
สร้างแลนด์มาร์ค ดับเบิลสิบสอง
เอาพี่บอล ทำงานก็ก็แก๊กแก๊กแถวนี้แหละ ก็ก็แก๊กแก๊ก ชนะกี่โมง ถ้าชนะแปลว่า ปิดไลฟ์ไปแล้ว นะ พี่บอล เริ่มอยากนอนแล้ว อยากชนะแล้วเด้อบัดนี้
ใช้การป้องกันนะ
อยากชนะแล้วเด้อบัดนี้
ป้องกัน
<sighs>
ไม่นะ
มีเพชรสามหมื่นปิดพระได้ไหมกลัวเกลือ คุณอันนี้ คุณพีมเหรอ